เคยได้ยินคำที่เขาว่ากันว่าเทวดาจุติมาบนโลกมนุษย์ไหมครับเคยได้ยินครับเออแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอะ่ะเออแต่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรคำถามของเราครับถามง่ายๆไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยครับจุติแปลว่าอะไรครับระหว่างเกิดรหรือตาย,ตาย15วินาทีจับเวลาตายตายตายเออตายเอ้ยตาย,ตาย,ตายไม่พาเขาเล่นเกมมาแล้วเขาเล่นเกมมาแล้วตายใช่ไหไม ไทยบนโลกหน่องสา่าเกิดครับเกิดหุยทาไมถึงเลือกเกิดครับถ้าตายเหมือนเป็นลางไม่ค่อยดีครับอ้าวถ้าตายเนี่ยเหมือนจะเป็นลางไม่ค่อยดีอ๋อแล้วทําไมครับแล้วทําไมเราถึงคิดว่ามันน่าจะแปลว่าเกิดแล้วครับเหมือนลงมาเกิดครับเหมือนลงมาเกิดอ๋อเทวดาลงมาเกิดนะครับ ทีมกอไก่เลยครับถ้ากอไก่มีสิทธิตอบจะตอบว่าจุติแปลว่าเกิดครับเกิดทำไมตอบเกิดครับเพราะถ้าเทวดาลงมาตายจะลงมาทําไมอะคะถ้าเทวดาลงมาตายจะลงมาทําไมเทวดาก็ต้องลงมาเกิดเอออ่ะแล้วกองเทีย์กองเชีย์คิดว่าจุติแปลว่าเกิดหรือตายแล้วครับเกิดเกิดมีใครแปลว่าตายไหมครับอ่ะทีมฮอทุกคูตอบมาว่าเกิดนะครับตอบว่าจุติแปลว่าเกิด นะครับสุติแปลว่าเกิดเป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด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 และคำตอบที่เป็นคำตอบที่ คำว่าจุติเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าเกิดนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าฟังให้ดีนะครับครูอทองบอกว่าเทวดาจุติมาบนโลกมนุษย์นะครับคำว่าจุติเนี่ยนะครับตามรากศัพท์จริงๆแล้วแปลว่าเคลื่อนนะครับซึ่งเราจะใช้ในความหมายที่ว่าเทวดาตายเพื่อมาเกิดเป็นมนุษย์คือตายจากการเป็นเทวดาเพื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ นะครับเราถึงใช้ว่าเทวดาจุติมาเกิดบนโลกมนุษย์นะครับเป็นแบบนี้นะครับไม่ได้แปลว่าเกิดนะครับที่เราพูดกันว่าจุติแปลว่าเกิดเนี่เราเข้าใจผิดกันมา